เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้ 1 สิงหาคม 2568 แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่ได้รับเงินตัดอ้อยสดแล้วนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรม โอนงวดแรก 3.8 พันล้าน หนุนชาวไร่ตัดอ้อยสดลด PM 2.5 เอกนัฏคิกออฟโอนเงินอ้อยสด 100% ลด PM 2.5 ที่ 3.8 พันล้านบาท จากยอดรวมกว่า 4.6 พันล้านบาท 126,418 ราย ตอกย้ำความร่วมมือลดเผาอ้อย ต่ำสุดในประวัติศาสตร์ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรี หรือครม.เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2568 มีมติเห็นชอบให้กระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2567/68 โดยใช้แหล่งเงินทุนจากธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.สำรองจ่ายไปก่อนนั้น ซึ่งวันนี้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด 100% จะทยอยได้รับเงินชดเชยในอัตรา 69 บาทต่อตันอ้อย โดยกระทรวงอุตสาหกรรมจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐของรัฐบาล รัฐมนตรีเอกนัฏกล่าวเพิ่มเติมว่า มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ฤดูการผลิตปี 2567/68 มีชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ 126,418 ราย ปริมาณอ้อยสดคุณภาพดี 67.95 ล้านตัน คิดเป็นเงิน 4,688 ล้านบาท ซึ่งชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือ จะต้องสมัครและยืนยันตัวตน ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ สแกนบัตรประชาชน ณ สถานที่รับจดทะเบียนชาวไร่อ้อย ของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย และเป็นสมาชิก iIndustry กระทรวงอุตสาหกรรม ทั้งนี้เงินที่โอนเข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ถือเป็นวันแรก มีเกษตรกรชาวไร่อ้อย ได้รับเงิน 77,044 ราย ปริมาณอ้อยสดคุณภาพดี 55 ล้านตัน เป็นเงิน 3,800 ล้านบาท หรือคิดเป็น 60.94% ของเกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน เกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาล ที่ร่วมกันลดเผาอ้อยได้ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ที่ 14.86% สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่อุตสาหกรรมอ้อย และน้ำตาลทรายของไทยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผมขอขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนสำคัญในการลดเผาอ้อย รัฐบาลตั้งใจที่จะสนับสนุนและดูแลชาวไร่อ้อยที่ทำดี ให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยกระทรวงอุตสาหกรรม โดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือสนอ.ร่วมกับ DGA และธกส.
จะเร่งตรวจสอบข้อมูลชาวไร่อ้อย ที่ดำเนินการตามเงื่อนไขข้างต้นให้ครบถ้วน คาดว่าจะสามารถโอนเงินงวดต่อไปได้ในสัปดาห์ถัดไป